สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนความจริงเพิ่งเผยอายุแท้ๆสรพงศ์ชาตรีไม่ใช่เจ็ดสิบเอ็ดแต่เป็นจากกรณีการเสียชีวิตของอดีตพระเอกดังระดับตำนานสรพงศ์ชาตรีอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีที่ได้เสียชีวิตลงอย่างสงบจากโรคมะเร็งปอดท่ามกลางความเสียใจของแฟนๆทั่วประเทศล่าสุดคุณชายอดัมหม่อมเจ้าเฉลิมชาตรียุคลลูกชายของท่านมุ้ยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลก็ได้ออกมาอัปเดตรูปของสรพงษ์ในอดีตตอนทำงานด้วยกันและระบุข้อความว่าขอขอบคุณสำหรับทุกอย่างครับลุงเอกคือครอบครัวของพวกเราเสมอนะครับและอีกข้อความว่าลุงเอกเจ็ดสิบสามนะครับหลังเกิดความสับสนเกี่ยวกับประวัติของอดีตพระเอกคนดังอย่างไรทางทีมงานขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของสรพงศ์ชาตรีด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ